But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
ได้ว่าอ่านต้องทำทำอะไรสองคำสองก็ผิดเห็น มันคำสอง เรื่องเยอะจินตนาการเนี่ย
เขากระโดดอ่ะ
ใช่ไหม
ก็ถึงไม่ใส่ไม่อยากใส่สนับ ดิฉันไม่อยากใส่เหมือนกัน เอาให้นั่ง
ดูดาวเหรอคะ เธอจะดูดาวเหรอคะ
ไปขี่จักรยาน เล่นของเล่นตามจินตนาการบทบาทสมมติ
อ๋อ ในบ้านต้นไม้เนี่ยเหรอ กิจกรรมในบ้านต้นไม้อันนั้นคือ
หอยามเรา
โอ้โห หอยามสูงขนาดนั้นเลยอะกราฟิก
นี่ หอยามมันจะอยู่ตรงนี้ใช่
โอ้ อันใหญ่
โหฮีโฮ คุณพ่อเป็นทาซาน
ไม่ใช่ แม่ถอยมันอันใหญ่จริงๆ
เอ้ามันจะโดนแบบนี้เหรออันเนี้ยอ่ะกราฟิกคุณพ่อท่าเหมือนลิงเลย <laughs> อามยิ
ลงแล้ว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 ทุกคน
โอ้ ย
ระวังโอ้ยไซส์เกือบโดนอยู่
กลัว
นี่ไงหอยามพ่อ
โอ้ย
โอ้ยมอง
แม่รับนะ
มองมองเห็นแล้วคุณยายเลย
สูงมาก
คุณแม่
เฮ้ยเหรออุ้ย
แม่ใส่กินปีเปอร์
อุ้ยพี่อยากทำเหมือนกันนะ
แกะเลยค่ะ โอ้โห มาดูความคืบหน้าบ้านต้นไม้คุณพ่อ นี่โอ้เก่งจังเลยอะ ทำเองกับมือเลยนะเนี่ย
ร้อนมากบอกเลย
ร้อนมาก ตอนนี้กำลังทำอะไรอะ ทำส่วนไหนอยู่
ต่อ เนี่ย เมื่อกี้ตอบไปแล้วแหละทำผิด
อ๋อ
เลยต้องรื้อออก
ก็คือจะแปะยาวคาดคาดแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็คือ
อ่า
ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าต่างใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ว่า
ตรง
หน้าต่างมันจะเล็กไปป่ะ
ไม่เล็กหรอก โอ้โห ใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะ โหเลื่อยเองด้วยเหรอเนี่ย
เอา
โห สุดยอดไปเลย
ไหนอ่ะตรงกลาง
โอ้โหท่าเลื่อย เอ้า <laughs> เกิดจากการคาดคะเนล้วนๆ ทำไมมันตรงเป๊ะอย่างเงี้ย
มองต้องดิกลับแล้ว
ถ้าไม่มีความชำนาญนี่ทำไม่ได้แล้วเนี่ย
หัวแฉกเอาไว้ ไว้อย่างเงี้ย ไว้ขันน็อต
ต้องเอาสว่านเจาะนำก่อนเพื่อไม่ให้ไม้มันแตกนะคะ
ใช่ใช่ แล้วก็ยึด ตรงนี้เป็นประตูทางเข้า
อืม
ตรงนี้ก็เป็นฝาขึ้นมา ตรงนี้ทำเป็นหน้าต่าง
ปึ๊บ
แต่หน้าต่างตรงนี้จะแบบออกแบบให้ยาวหน่อย
อ๋อ
แล้วก็นี้ที่ทำค้างไว้ <coughs> คือจั่ว เอ๊ะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจั่วก็ต้องเอาขึ้นไปไว้ข้างบนเหมือนฝั่งนู้น
เดี๋ยวไปแยกบนนู้น
ฝั่งนู้นจั่วขึ้นแล้ว
ใช่ แล้วแล้วตรงเนี้ยลูก request ว่าอยากได้หลังคาใส
อืม
เขาคงจะอยากมองดูดาวกลางคืนมั้ง
ใช่ เดี๋ยวมีก็จะมาดูกับลูกด้วย
แล้วก็ตรงนี้ได้ไอเดียจากมามีว่าอยากให้มันโล่งๆ
ใช่ มันมีอยากให้ตรงนี้มันเป็นใส
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอะคริลิกใส
ๆ เออ
แต่ว่าจะออกแบบจะแค่สองข้างหรือทั้งหมดอันนี้เดี๋ยว ลองดูว่าอีกทีหนึ่ง ก็จะประมาณนี้
มันเป็นอะไรที่สุดยอดของ การประดิษฐ์ในครั้งนี้
แล้วก็มี กระดาษทรายแต่เราจะขัด เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ย
ขัดเสี้ยนใช่ปะ
เสี้ยนมันเยอะมาก
อืม
ลองใช้เครื่องขัดขัด
เนี่ยจะมีเสี้ยนแบบเยอะมากอะ เดี๋ยวมามีช่วยขัดเสี้ยนได้
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เราเลยจะรีบขึ้นหลังคา
อืม
ไม่งั้นไม้มันก็จะผุแรงด้วย
ไหนไปดูบ้านหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง โหสวยงาม อันนี้คือหลังคาที่เดี๋ยว เราจะเตรียมขึ้นไปข้างบน มามีขอให้คุณพ่อเขาเว้นตรงกลางไว้เพื่อให้มันเป็นแผ่นใสไง เวลาตอนกลางคืนเราก็จะได้มองดาวขึ้นไปได้มองต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนกลางวันก็น่าจะร้อนหน่อย ส่วนฝาเนี้ย เปลี่ยนไม้ใหม่ เพราะว่าไม้อันเก่ามามีว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วพอดีไปเจอไม้สนบราซิล สวยกว่าแล้วก็มีกลิ่นหอมกว่า ก็เลยเปลี่ยนใหม่ เป็นแนวตั้งจากแนวนอน นี่ เดี๋ยวเรามาเตรียมขึ้นหลังคากัน แล้วก็ติดแผ่นใส ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องมาช่วยกันขัดกระดาษทรายด้วยนะ จั่วเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วหนึ่งข้าง
จะเอาขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยววันนี้ไปช่วยคุณพ่อเอาจั่วขึ้นก่อนนะ
เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่
เอาคนเดียวได้เหรอ โห แข็งแรงจัง นี่คุณพ่อเขาทำเองทั้งหลังเลยนะเนี่ย สุดยอดไปเลยพี่กราฟิกภูมิใจนำเสนอบ้านต้นไม้เขาสุดๆไปเลย เลื่อยเองทุกแผ่น ตอกเองทุกชิ้น อุ้ยสวยอ่ะ เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งให้เขามาฉีดปลวกไปทั้งหลัง โอ้
อืมทำหน้าเลย
อ่ะ หลังคาอีกข้างนึงอ่ะ
โอ้ย
ฮึบฮึบฮึบ
สายไฟ
ประกอบข้างนู้นเสร็จละเหลือข้างนี้ อ่ะทำเองยกเองประกอบเองสุดยอดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้อง จัดไฟใหม่
ดีๆหน่อยระวังได้
โอเคพอดีเป๊ะ ใช่ไหม สวยงาม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อย นี่ ฝั่งนี้ติดสละเรียบร้อย อ๋อ มองไม่เห็น ก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวลงขอขอเก้าอี้หน่อยนะ
สร้างบ้านต้นไม้ครั้งแรกของเรา มันก็อาจจะไม่ perfect หรอก แต่ก็ภูมิใจนำเสนอ
โอ้พอดีเป๊ะเลย นี่มองไม่เห็นคาเลยนะสายตาล้วนๆ